สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุง วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาชิมของอร่อยแห่งเกาะคิวชู ที่ร้านไดฟุกุ เป็นร้านที่จำหน่ายเมนูอุด้งที่เปิดบริการตั้งแต่ปี 2013 นะคะ โดดเด่นด้วยเมนูอุด้งแบบแห้ง และราคาไม่แพง มีให้เลือกกว่า 20 เมนูเชียวค่ะ จะว่าไปถ้ามาเยือนฟุกุโอกะแล้วก็ต้องมาลองชิมอุด้งกันด้วยนะคะ เพราะว่ากันว่าเมนูเส้นอย่างอุด้งเนี่ยก็มีต้นกำเนิดที่ย่านเทนจินในจังหวัดฟุกุโอกะมาตั้งแต่ปี 1950 เนื่องด้วยได้รับวัฒนธรรมจากประเทศจีน ประกอบกับความอุดมสมบูรณ์ของข้าวสาลีชั้นดีระดับประเทศ จึงทำให้สามารถผลิตเส้นอุด้งได้อร่อยนั่นเองค่ะ เอาละถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ตามสาวแซบกับอบลุงไปชิมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาวแซ่บจะพาเพื่อนๆมากินเมนูท้องถิ่นนะคะ ของฟุกุโอกะที่ร้านไดฟุกุนะร้านนี้เป็นร้านที่จำหน่ายอุด้งโซบะค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับสถานีฮากาตะทางทิศตะวันออกนะคะ ในตึก
ตึก
เด
เดอิโทสึ
เดอิโทสึเดอิโทสึนะคะ DEITOS นะคะชั้นหนึ่งอันนี้อบลุงเอง แล้วก็บรรยากาศในร้านก่อนเข้าร้านเขาก็มีร้านแอลกอฮอล์แล้วก็มีฉากกั้นนะคะ ระหว่างเรา
จริงๆจะบอกว่า Fukuoka พวกอุเส้นอุด้งโซบะค่ะมีจุดกำเนิดมาจาก Fukuoka
อืม
เพราะว่าเรือ ทางจีนหรือวัฒนธรรมเส้นน่ะ มันเข้ามาทางนี้ใช่
อื
ก็เลยคน
ม
Fukuoka เนี่ยเขาจะชอบกินอุด้งมากกว่าโซบะ
อืม
อืมแล้วความ อุด้งของ Fukuoka เนี่ยมันจะแบบมีความหนึบหนึบเล็กน้อยเดี๋ยวลองทานดู
เส้น แต่ที่ว้าวก็คือ คัตสึกาเกะขอโทษนะลุง บุตสึกาเกะพูดผิดนะคะบุตสึกาเกะก็คือ
บุคคาเกะ
บุคคาเกะ
อ่า
บุคคาเกะก็คือเป็น อุด้งแห้ง
อืม
นะคะซึ่งไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่จะเจอแบบมีน้ำ
อืม
แบบแห้งที่เจอก็คือจะเป็นซารุ
อืมซารุโซบะ
โซบะนะคะ ร้านนี้ก็มีทั้งอุด้งแล้วก็โซบะแต่ว่าโซบะเนี่ยเขาจะมีแค่ซารุโซบะก็คือเป็นโซบะเย็น
อืม
วันนี้พวกเราก็สั่งบุกกาเกะไปนะคะเราสามารถเลือกได้แบบร้อนแล้วก็แบบเย็น
อืม อืม
ราคาเริ่มต้น 690 เยนนะขำๆร้านนี้ข้อดีก็คือเขาเปิดเช้าเขาจะมีเมนูตอนเช้า
อืม
7 โมง ซึ่งปกติร้านอาหารที่ญี่ปุ่นอ่ะจะไม่ค่อยเปิดเช้าจะหายากยกเว้นเป็นพวกแบบ Grab and Go อ่ะ
อืม
ที่มันจะเช้าเนาะอันนี้ก็คือแบบ7 โมงเช้าเปิดแล้ว ก็จะมีเซตอาหารเช้านะคะ ก็เริ่มต้นที่ 490 เยนเผื่อว่าถ้าใครมาฮากาตะฟุกุโอกะก็มาแวะได้นะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารกันเลย นี่นะคะมาแล้ว โอ้น่ากินมากๆเลย อันนี้ถึงเป็นอุด้งแห้งเขาก็จะมี
เพิ่ม
ซอส
รสชาติให้เรา
เพิ่มรสชาตินะคะ ที่ทอดนี่ก็คือโกโบะ
อืม
เนื้อนี่คือเนื้ออะไรคะ
เป็นเนื้อวัวนะคะ
อื
อืม
แล้วก็มีไข่ออนเซ็นนะคะ
ใช่
โอ้ยมันจะเยิ้มย้อยตรงนี้
แต่ เออ
คลุกให้เข้ากัน
คลุก ขอคลุกและ
อืม โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูทางพี่โอ๊คบ้าง
เหมือนกัน แต่จะราดให้ดู อันนี้มันเป็นซอสอะไรนะชื่อว่าอะไรนะ
น่าจะเป็น
ซีอิ๊วอะค่ะ
ใช่เป็นซึยุ
ต้องหยอดหมดเลยหรือเปล่า
อืม เออของเด็กยังไม่หมดเหลือเค็มไป
อ๋อ เดี๋ยวเก็บไปใช่ไหม
ใช่ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อที่ทอด
เพิ่มความกรุบกรอบ
เจาะไข่หน่อยไหมพี่โอ๊ค อืมให้ดูไข่เยิ้มย้อยนะคะ
ชิมละอ่ะเดี๋ยวชิมให้ดูก่อน ชิมให้ดูก่อนนะกินเนื้อก่อนแล้วกัน
อืม เนื้อดูน่าจะอร่อยเนี่ย คนไม่กินเนื้อยังอยากกินเลย
จิ้มไข่ อร่อยดี เค็มนิดๆกินกับเส้นอร่อยเดี๋ยวลองเส้นอุด้ง
อืม
อืม เส้นมันจะไม่หนามากนะ
อืม
ฝั่งคันโตเส้นจะหนา โดยเฉพาะมารุกาเมะ
อืม
เส้นหนากว่านี้
แต่อันนั้นเขาว่าต้นกำเนิดที่ชิโกกุนะคากาวะมั้งใกล้ๆอืม
อืม แต่จะบอกว่าอร่อยกว่า
แบบแห้งแล้วเราไม่เคยกินอ่ะ
อืม
เนี่ยถ้าพี่โอ
อร่อยผ่านนะครับ
คนคนคนแบบ mix รวมกันน่าจะอร่อย
อืม บอกว่าเนี่ยนิงกิด้วยนะตัวเนี้ย
อ๋อได้รับความนิยมเหรอ
ใช่ อืมโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวสาวแซ่บลองนี่เป็นอะไรนะเอบิ
อันนี้ใช่เป็นเอบิโอโรชินะคะ
กุ้ง เทมปุระ
ใช่
อ้าวสาวแซ่บกินอะไรครับ
อันนี้เป็น เทมปุระโอโรชินะคะอูด้งตอนนี้ก็กำลังคนๆของสาวแซ่บจะไม่มีไข่เด้อ
อ้าว
เป็นแบบแห้งชิมแล้วนะ
ยังไม่ชิมชิมแล้วใช่ไหม
ชิมแล้วนะ อืม ตัวเส้นนุ่มจริงด้วยอ่ะ อร่อยมาก ไม่ค่อยเค็มราดซอสเพิ่มหน่อย
อืม
เขามีอะไรเนี่ยมีพริกให้ด้วยนะ ชิมอีก เฮ้ยอร่อยใช้ได้ อันนี้ชิมกุ้งนะ อืม กุ้งเด้งมาก โอเคให้ผ่านเลยค่ะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ